ลองจินตนาการดูสิว่าชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรถ้าวันหนึ่งคุณได้เป็นส่วนหนึ่งของกิจการอย่าง Apple Google และ Facebook เพราะธุรกิจเหล่านี้จะสร้างความมั่งคั่งทางการเงินให้กับคุณได้อย่างมหาศาลใครๆก็ต้องการย้อนเวลากลับไปเพื่อเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมเหล่านั้นการเป็นคนแร,แรกนั้นเป็นสิ่งสำคัญในการทำธุรกิจซึ่งธุรกิจที่ดีของวันนี้และอนาคตคืออุตสาหกรรมสุขภาพและการใช้ชีวิตที่ดี เราขอแนะนำบริษัท LifeVantage บริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ ของอเมริกาเป็นผู้ค้นพบนวัตกรรมเป็นเจ้าของสิทธิบัตรเทคโนโลยี n e r v e o ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่จะเปลี่ยนแปลงโลกและชีวิตผู้คนไปตลอดกาลผลิตภัณฑ์ของ LifeVantage จะสร้างรายได้มหาศาลในอุตสาหกรรมชะลอวัยและอีกไม่นานทั่วโลกจะรู้จักเทคโนโลยี Technology ที่ช่วยกระตุ้น n e r t e o อย่างกว้างขวางมากขึ้น Life Vantage เป็นบริษัทผู้นำที่สร้างผลิตภัณฑ์ที่จะทำให้คุณดุน,นุ่มขึ้นสาวขึ้นแข็งแรงขึ้นจากภายในสู่ภายนอกและจากภายนอกสู่ภายในวันนี้เรามาหยุดใช้สารต้านอนุมูลอิสระกันเถอะแล้วหันมาใช้ตัวกระตุ้นเนอร์ฟทูที่จะผลิตสารต้านอนุมูลอิสระด้วยร่างกายของเราเองและนี่จะเป็นอนาคต Lifevantage กับผลิตภัณฑ์ที่ได้ผลลัพธ์จริงรับรองโดยสถาบันวิจัยและมหาวิทยาลัยระดับโลก ผลิตภัณฑ์แห่งการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ของมวลมนสิยาติได้ถูกเผยแพร่ออกไปทั่วโลกโดยสื่อมวลชนชั้นนำเช่นสถานีโทรทัศน์ ABC, NBC, The Wall Street Journal ได้ตีพิมพ์วารสารทางการแพทย์ถึงสินค้าตัวแรกของบริษัทคือ Protendim ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถลดอนุมูลอิสระในร่างกายได้จริงถึง40%ภายในเวลา30วันทำให้ร่างกายของเราดูอ่อนเยาว์อ่อนวัยและแข็งแรงขึ้น เราคือบริษัทแรกที่พัฒนาเทคโนโลยีเ e r v ์ o ูให้มาอยู่ในรูปแบบของสกินแคร์ในชื่อ True Science ที่จะช่วยลดสารอนุโมูลอิสระจากภายนอกได้ภายใน28วันจะทำให้ผิวของคุณลดริ้วรอยดูอ่อนไหวมากยิ่งขึ้น True Science a x o o เครื่องดื่มเพิ่มพลังกายให้ความสดชื่นแก่ร่างกาย สมองปลอดโปร่งมีโฟกัสและจิตใจที่ผ่อนคลาย Axio คือเครื่องดื่มเพิ่มพลังกายปลาสจากน้ำตาลและสารกระตุ้นให้ความหวานและสีจากธรรมชาติมีผลทันทีและต่อเนื่อง Life v a n t a g e เป็นบริษัทที่สามารถสร้างเครือข่ายนักธุรกิจอิสระทั่วโลก มีระบบที่ทำให้คุณเป็นเจ้าของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จได้สร้างรายได้และผลตอบแทนอย่างรวดเร็วไม่มีขีดจำกัดเป็นหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านโดยการสร้างเครือข่ายผู้ใช้ซ้ำเปรียบเสมือนคาน่อนแรงให้กับนักธุรกิจอิสระทุกคนโรเบิร์ตคิโยสกิผู้เขียนหนังสือพ่อรวยสอนลูกกล่าวว่า คนที่รวยที่สุดมักมองหาและสร้างเครือข่าย Lifevantage จะสอนให้คุณสร้างคานผ่อนแรงและสร้างเครือข่ายเพื่อให้คุณมีรายได้อย่างมหาศาลและไม่มีที่สิ้นสุดนักเขียนหนังสือเศรษฐศาสตร์กล่าวว่าในปัจจุบันธุรกิจที่จะสร้างรายได้อย่างมหาศาลก็คือธุรกิจที่เกี่ยวกับสุขภาพและความงามเพราะผู้คนทั่วโลกหันมาใส่ใจสิ่งนี้มากขึ้น และธุรกิจนี้จะเป็นธุรกิจที่สร้างรายได้ระดับแสนล้านบาทเช่นเดียวกับไลฟ์แ n p a g e ปัจจุบันคนอายุ50ปีขึ้นไปหรือคนรุ่นเบบี้บูมเต็มใจที่จะใช้เงินจำนวนมากเพื่อรักษาสุขภาพและดูแลความงามของตัวเองดังนั้นนี่คือโอกาสในการสร้างธุรกิจที่น่าสนใจมากและยังเป็นโอกาสทางธุรกิจสำหรับคนทุกเพศทุกวัย Life ์ a n น a g e จึงเป็นโอกาสที่ดีที่สุดของตัวคุณเองและคนที่คุณรักเพราะ Life ์ a n น a g e สามารถจ่ายผลตอบแทนที่คุ้มค่าและสร้างความพึงพอใจให้กับเครือข่ายนักธุรกิจและผู้ใช้ทั่วโลกจึงเต็มใจที่จะออกไปนำเสนอโอกาสทางธุรกิจให้กับผู้อื่น และนี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดเพราะ Life Vantage เป็นหนึ่งในบริษัทที่มีการเจริญเติบโตและประสบความสำเร็จอย่างสูงในตลาดหลักทรัพย์ <S Real <Salt> s a l t Lake บริษัท Life Vantage ยังเป็นผู้สนับสนุนทีมฟุตบอล r e ว s Salt Lake ทีมฟุตบอลอันดับต้นๆในเมเจอร์ลีกของอเมริกาและยังเป็นผู้สนับสนุนเกมอันโด่งดังทั่วโลกอย่างฟุตบอลฟีฟ่าสออีกด้วย ลองถามคนที่ชวนคุณมาถึงรายได้ที่คุณจะได้รับจาก l i ล e ์ a n น a g e ดูสิรายได้แบบนี้แหละที่จะเปิดใจคุณและเปิดโอกาสให้คุณมาสร้างความมั่งคั่งจาก l i ล e ์ a n น a g e ทั้งคุณและผู้ที่ชวนคุณมาสามารถทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จร่วมกันใน l i ล e ์ a n น a g e ได้โอกาสที่เยี่ยมยอดแบบนี้ไม่ได้เข้ามาหาคุณง่ายๆลองคิดถึงคนที่คุณอยากชวนมาทำธุรกิจดูสิ Life Vantage เป็นบริษัทที่มีการเติบโตทางธุรกิจหลายหมื่นล้านบาทและวันนี้ประตูของความสำเร็จกำลังเปิดรอรับคุณอยู่ลองถามคนที่ชวนคุณมาว่าคุณจะเริ่มต้นทำธุรกิจนี้ให้ประสบความสำเร็จได้อย่างไร